สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel ครับ และในคลิปนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องรีวิว Unbox นะครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้าจากเว็บไซต์ Shopee ซึ่งครั้งนี้นะครับผมสั่งเป็นนาฬิกานะครับ เป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับนาฬิกาที่เราสั่งนะครับของ Shopee ในรอบนี้นะครับเป็นอย่างไรแล้วก็มันเป็นยี่ห้อของอะไรนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าราคานี่คือโอเคมากๆเลยนะครับ ราคาเพียงแค่หลักร้อยนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่ะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ทริงมาแล้วนะครับสำหรับ เย้นาฬิกานะครับของแบรนด์เขาอ่านว่างี้ปะ SKMEI นะครับใช่หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ SKMEI หรือ SKMEI นะครับ อันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะฮะอ่ะเรามาดูกันเลยข้างในนะครับ เกิดเปิดปั๊บติ้งนี่นะครับมาแล้วมาแล้ว นี่มาพร้อมกับกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะครับไอ้แพ็กเกจดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ นี่ SKMEI นะครับลองดูซิว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเออก็สวยงามดีนะครับ เป็นตัวเรือนนะครับ สวยงามมากๆอ่าชึบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้างในกล่องนะครับ จะมีใบ warranty card นะครับผม เออ นี่นะ มีใบการันตีการ์ดนะครับสำหรับรอบนี้เขาบอกว่าคือของแท้ใบการันตีการ์ดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือใบการันตีการ์ดที่เป็นใบแข็งๆนะครับ นี่นี่นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะให้เรากรอกข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลวันที่ซื้อหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ลงไปในในช่องต่างๆของใบการันตีนะครับ นี่มาดูตัวเรือนกันบ้างครับตัวเรือนนะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเรือนนะครับ body สีดำแล้วก็ขอบตรงนี้สีแดง สวยนะ เออ ชอบเลย ชอบชอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อแบรนด์นะครับ SKMEI ด้านหลังก็จะมีตัว ประกันนะครับ น่าจะเป็นประกันนะครับ แล้วก็ให้เราลองสแกนดูนะครับ อืม สวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังนะให้ดูด้านหลังก่อน เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปโลโก้ของแบรนด์นะครับ เออ สวยงาม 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 สวยงามมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า อันนี้คืออะไร คู่มือหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ Use Manual of SKMEI Model หนึ่ง หนึ่งสองห้าหนึ่ง นะครับ นี่คือใบคู่มือนะครับ ก็ เป็นภาษาที่ผมต้อง อ่านอยู่แล้วครับ <laughs> อ่ะ เห็นไหม ก็จะมีใบคู่มือนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดู body กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเรือนของนาฬิกา SKMEI ตัวรุ่นนี้เรือนนี้นะครับ ซึ่ง body ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูที่ข้อมือ สำหรับผมนะครับเป็นคนที่ข้อมือเล็กนะครับ ก็ สวยงามนะครับสำหรับใครที่แบบข้อมือใหญ่กว่าผมอยู่นิดนึงผมว่ามันน่าจะพอดีนะ แต่ละแต่สำหรับผมสำหรับตอนนี้ผมว่าเออผมชอบขนาดไซส์ก็ดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ชอบตรงที่ว่าตรงตรงเนี้ยนะครับ มันเป็น ดูโอ เป็นเข็มสอง สอง สองอันนะครับดูโอแล้วก็เวลาเสียบในช่องเนี้ย มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเจาะช่องเองนะครับ มันก็จะเป็นช่องเป็นรูเป็นรูเป็นรูอย่างนี้ก็ดีมากๆ มันดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ อ่า เออ มีไฟด้วย สวยงาม สวยงาม นะครับ ราคาที่ผมได้มานั้นรวมกับค่าส่งเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ราคาตัวเรือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท นะครับ เป็นของแท้แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ซื้อใน LazMall ด้วยอ้อไม่ใช่ขอโทษ ขอโทษ เขาเรียกว่าถ้า LazMall ในในใน Lazada เนาะ อันนี้อยู่ในอ่า Shopping Mall นะครับของเว็บไซต์ Shopee นะครับ ซึ่ง ตัวเรือนนี้ก็คือ SKMEI นะครับ รุ่น อ่า เอส เค หนึ่งสองห้าหนึ่ง นะครับ ของแท้มีประกันด้วยนะครับ ซื้อผ่าน ร้านมอนะครับก็ ถือว่าจะได้เป็นร้านที่มีคุณภาพแล้วก็การันตีคุณภาพด้วยประกันนะครับเขาบอกว่าประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับสำหรับ แบรนด์ SKMEI ซึ่งตัวผมเองผมอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของแบรนด์ของนาฬิกาเท่าไหร่นักนะครับแต่ซึ่งในข้อมูลที่เขาเคลมไว้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ ขายดีมากๆนะครับในทั้งเอเชียและก็ยุโรปนะครับมีการวางขายทั้งอเมริกายุโรปด้วยดีไซน์ทันสมัยดูแข็งแรงและที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยตัวนี้นะครับกันน้ำห้าสิบเมตรเป็นแบรนด์ของแท้พร้อมกล่องอ่ะนี่แหละคือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ สำหรับ สินค้าที่ผมได้รับนั้นผมรู้สึกว่าเอยผมชอบนะ แล้วถ้าเปรียบเทียบเราสลับการใช้งานปกติผมก็จะใช้ตัว Apple Watch นะครับเวลาเราจะไปแบบลุยๆบ้างนะครับก็จะได้เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับ อืมดีไซน์สวยนะครับ ความแข็งแรงก็ ถ้าถ้าพูดตรงนี้ก็คือโอเคสวยดีแข็งแรงดีก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับฉะนั้น ผมว่าราคานี้คุ้มมากๆนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทบวกค่าขนส่งรวมเบ็ดเสร็จประมาณร้อยนิดๆนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท ได้ของแท้ด้วย แล้วก็ มันแบบ adventure ได้โอเคเลยชอบเลยนะครับโอเคเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับการแกะกล่องรีวิวกับการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ shopee ดอท คอม นะครับในร้านของร้านในร้านมอนะครับ สวยงาม โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอามาฝากกันเพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ